คุณรู้ไหมว่าแต่ละเซิร์ฟของ ROV ไม่ว่าจะเป็นไทยไต้หวันเวียดนามได้โปรโมทฮีโร่ใหม่ Heino ได้แบบว่าอ่า แตกต่างและมีเอกลักษณ์ของแต่ละเซิร์ฟ ไต้หวันก็จะแบบว่าฮีโร่ใหม่ Heino ทำแบบนี้ได้ นักแข่งแนะนำ rune item ประมาณนี้นะครับ ป้าเหรอ เออ น่าสนใจ ส่วนไทยก็จะแบบว่าเล่นค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็คิมิโนโตะกันแบบสุดๆ อวย Heino ดอเรียกันให้ฉ่ำ แต่ในทางกลับกันเวียดนามก็จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ เขียนในเรื่องได้แบบว่าไม่กลัวจะขาย skin ไม่ออกได้ยังไงกันเนี่ยฮะเนี่ยไม่รวมทัวร์พี่จีนนะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็ว ปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติม ROV ในราคาที่ถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Termgame ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ ซ้อมเล่น Heino ก่อนเข้าจริงมันก็จะมีสองสายให้เลือกระหว่างสาย mage กับสายแท้งอะนะ ถึงแม้ว่าไทยกับเวียดนามจะขายคู่จิ้นที่เหมือนจะคนละคู่กัน แต่เขาก็ไม่ได้ละทิ้งไกด์ของ Heino นะ ส่วนใหญ่ก็แนะนำเหมือนๆกันนั่นแหละว่าเอาไป mage ซะเถอะ เพราะว่าของแท้งใน ROV เรามันกาก แล้วบวกกับ HOK มันไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าฟลอเรนติโน ไอ้หน้าหนวดนั่นมันตัว bug มีคนถามฉันว่าโหลด HOK จีนยังไง มันก็มีคนทำคลิปไว้เยอะแล้วนะ ก็คือคุณก็แค่ไปเข้าเว็บไซต์ HOK ของจีนแล้วมันจะมีไฟล์ให้โหลดแล้วก็ไปโหลดซะ ไอ้โหลดและติดตั้งอ่ะมันไม่ได้ยาก มันยากตรงที่คุณต้องมาหาสแกน WeChat นอกจากที่คุณจะต้องโหลด HOK แล้วคุณยังต้องโหลด WeChat ด้วยนะ ถ้าแนะนำจริงๆ คุณไปหาโหลด Global เถอะ คลิปสอนโหลดก็มีเยอะแยะ อีกอย่างหนึ่ง Global น่าจะเติมเงินง่าย เซิร์ฟจีนนี่คุณต้องหาบัตรประชาชนจีนหรือไม่ก็ให้ร้านค้าส่งให้อะนะ มันก็มีวิธีการอยู่แต่ฉันไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ คลิปที่คุณจะได้ดูต่อไปนี้เป็นคลิป Heino ที่ฉันเล่นเป็นสาย offlane แต่ไม่ได้เล่นสายแท้งเล่นสาย mage ปา skill น่ะ โอ้ฝั่งตรงข้ามเป็นซีเนียล ไอผู้ชายคนนั้นคือซีเนียลนะจ๊ะ How to การเล่น Heino ให้มีประสิทธิภาพคุณแค่ต้องปาให้ศัตรูติดสัญลักษณ์แล้วก็ปา skill ซ้ำอีกทีหนึ่งเห็นไหม บอกเลยว่ามันจะแรงมาก skill ซ้ำอีกทีหนึ่งอืม แล้วจะยังลด cooldown skill หนึ่งของเราด้วย บอกเลยว่าปาได้รัวๆ ยิ่งถ้าเป็นแท้งที่ช้าๆ อย่างซีเนียลที่ฉันเจอเกมนี้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ โอ้ฝั่งนู้นก็มีทั้งยอนอาย่านาตาย่าแหม มีแต่ตัวให้ฉันยืนปา และหลายคนน่าจะเกิดคำถามที่ว่าไอ้ท่าสองถ้าหากว่าเข้าไปใกล้ศัตรูจะเปลี่ยนเป็นโหมดตีใกล้เนี่ย ควรจะใช้ตอนไหน ก็ตอนที่มั่นใจว่าคุณจะแลกได้นะ ถ้าศัตรูเข้ามาใกล้ก็สามารถจะแลกได้ แต่ซีเนียลเกมนี้เหมือนจะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เพราะฉะนั้นฉันก็เลยจะต้องเน้นท่าหนึ่งเป็นหลัก เขาดูไม่ค่อยอยากใจนี่เท่าไหร่ อืม skill สองเนี่ย ถ้าหากว่ามั่นใจว่าไม่มีศัตรูมาซ้อนก็แลกๆกันไปเลยนะ เพราะว่ามันสามารถจะเพิ่มเลือดได้ ใน ROV ทำจริงอย่างนี้ได้ไหมก็ไม่รู้เพราะว่าตัว offlane มันค่อนข้างจะวิบวับวับแวบ หรือแม้แต่ mage เลนกลางด้วยกันที่ skill ค่อนข้างจะไกลและมี stun Heino ไม่มี ซี ซี ประเภท stun เลยนะจ๊ะ และตัว Heino เองก็แพ้ stun เพราะว่ามันจะทำให้เขากด ulti ได้ยาก กด ulti ไม่ทัน ก็รีเลือดไม่ได้ ก็มองเท่งกันไป ใช่ไหมจ๊ะซีเนียล Heino ต้องรอดูว่า meta ใน RoV จะรองรับ Heino ไหม เพราะว่ามันเป็น meta ต้นเกม ซึ่ง skill หนึ่ง Heino ก็ค่อนข้างจะแรงอยู่นะ ถ้าหากว่าคุณปาโดนรอบแรก อยากจะบอกว่า combo หยุดเวลา Heino กับดอเรียเนี่ยมันก็ใช้งานค่อนข้างจะยาก อย่างแรกเลยคือต้องเวลสิบห้าทั้งคู่ อย่างที่สองเลยก็คือ มันมีระยะที่จำกัดในการจะหยุดเวลา แล้ววงนั้นไม่ได้หยุดแค่ศัตรูแต่มันก็หยุดเพื่อนเราด้วย ถ้าเสือกมี carry อยู่ในวงเราตอนที่ assassin ฝั่งนู้นยังลอยหน้าลอยตาอยู่ ก็บอกเลยว่าชิบหายจัดๆอาอย่าตกใจนะจ๊ะคือเกมนี้มันเป็น carry สองไม่มี roam น่ะ เหมือนจะไปแย่งเงินกันกับลาวิวนะ เทลเลยต้องลงมาล่าง อืม ความจริงเกมนี้ฉันก็ตอนแรกกะจะเล่น Heino roam อยู่หรอก แต่ว่าทั้งเทลแล้วลาวิวมันไปเดินคู่กัน มันจะไม่มีใครมา offlane เนี่ยป้อมแตกกันพอดี ป่าฝั่งตรงข้ามเป็นเนมารี่อ่าคุณทำอย่างนี้นะ kite ไปเรื่อยๆ โดดถอยมา แล้วก็ปาโป๊ะ และยังไงหึฝั่งนู้นซีเนียลลง เทลตัวน้อยๆจะทำยังไง เทลตัวน้อยจะทำยังไง ฉันปา skill ช่วยอยู่ ฉันปา skill ช่วยอยู่ ตอนนี้เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดตีใกล้ อืม เล็ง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 ปาโอ้โหว้าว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 เทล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  โอเค ยังได้อยู่ เมื่อกี้ว่าวตัวเบ้อเร่อเลยบอกไว้ก่อน ในนี้ก็ยังจะตีน้องถุงเงินถุงทองกูไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร มา โชว์ประสิทธิภาพ การตีใกล้นั้นจะเพิ่มอัตราการดูดเลือดและเพิ่มความถึกให้กับ Heino ปาเข้าไป ดูดเลือด ดูดเลือด ตี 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 ปาดูดเลือด แล้วก็ตี ตี ตี ปาดูดเลือด แล้วก็ตี ก็ได้อยู่ถ้ามันตัวช้าๆนะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดตีไกลนะจ๊ะ เอาโหมดตีใกล้ตีบ้านก่อนละกัน คือสังเกตขีดตรงป้อมนั้นไหม มันคือ มันคือเกาะป้อม มันก็คือสิ่งที่ RoV นั้นจะเพิ่มมาใน patch หน้าวันที่ ยี่สิบสาม นี้ แต่ไม่ต้องกลัวเจ้าเกาะนี้อยู่ถึง สี่ นาทีนะเดี๋ยวมันก็หายไป อืมอ้อบอกไว้ก่อนในคลิปเมื่อวานเนื้อเรื่อง Heino กับดอเรียที่เอามาจากเวียดนามเนี่ยบอกเลยนะว่าคนเวียดนามเขาก็ไม่พอใจอย่างมาก ก็มีทัวร์กันอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าทัวร์มันจะหนักไหม แต่ถ้ามันไม่หนักแน่นพอ คงต้องส่งเรื่องนี้ให้พี่จีนนะสินะ อืม เวียดนามเหมือนจะอวยคู่บิลโลกับดอเรียออกนอกหน้าไปหน่อยอะนะ เลยค่อนข้างจะกังวลว่าไอ้ skin ที่จะเข้าเนี่ยมันจะขายได้หรือเปล่าเธอ อืม จากตอนแรกที่ฉันไม่สนใจ Heino เลยแต่พออ่านในเรื่องแล้วรู้สึกว่าสงสาร Heino มาก เดี๋ยวแม่ซื้อ skin ให้นะหนูลูก เดี๋ยวพาไปลงอ่างหาเมียใหม่เบิ่มๆคือลือให้ อืม โอ้ยพี่ป้อมนี้หนูขอเถอะนะ หลบมาชะแวบ ขอเถอะ ถ้าพี่ยังจะไล่หนู creep หนูก็จะตีนะ ว่ายังไงหืม ปล่อยป้อมนั้นไปซะ ว่านอนสอนง่ายอย่างนี้สิ ว่าแต่เป็นซีเนียลที่ไม่ค่อยโดดลงหัวเพื่อนเท่าไหร่นะ แต่ถึงยังไงฉันก็อยากจะขอเตือนนะว่า Heino offlane ที่ฉันเล่นอยู่นะตอนนี้ เป็นสิ่งที่คนจีนส่วนใหญ่เขาก็เล่น Heino กันแบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะไม่ปกติสำหรับ RoV ที่ต้องเจอกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าฟลอเรนติโน ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าเชิงคุณหนาพอก็ไปเล่นเลนกลางก่อนแล้วกันนะ นี่เตือนด้วยความหวังดีนะจ๊ะไม่ต้องมาบอกว่าผมดูช่องนี้มาครับเขาเอา Heino ไป off มันคนละเซิร์ฟกันเว้ยเซิร์ฟจีนเขาเล่นอย่างนี้ปกติ RoV นี่อย่าไปไอ้นี่อืม โอ้นาตาย่ามังกรน้ำขอพ่นมังกรน้ำให้ดูหน่อยโอ้โหโฆษณาน้ำยาบ้วนปากต้องเข้าบอกเลยหลายคนน่าจะเกิดคำถามปิกัปปิกัปนาตาย่า skin นี้จะเข้าไหมลูอี้ด้วยเออฉันก็ไม่รู้สินะคือลูอี้มันมีเซตมังกรของนางอยู่แล้วอะ ไอเนี่ยนะมังกรเออถึงมันจะดูบางเป็นกระดาษหน่อยก็เถอะ แต่มันเป็นเซตมังกรนะถึงจะมังกรกี่โมงก็เถอะอู้ดูสิมังกรเป็นตัวเลยอะ ความจริงไอเซตมังกรเราบูดทุกคนไม่ใช่แค่เวเลสหรอกแต่เวเลสมันน่าด่ามากกว่าเพราะมันเป็นระดับป้ายแดง <laughs> มีคนมาถามฉันว่าทำไมถึงล้อ skin เวเลสอันนี้หรอไม่ทันเฮ้มาใหม่สิเราฉันเคยทำคลิปไปแล้วนะว่าทำไมเวเลสมังกรถึงโดนด่าไว้ขนาดนี้ ทำคลิปไปแล้วไปหาย้อนดูได้ <laughs> พลังแห่ง carry สองคนมึงช่วยตีบ้านกันหน่อยเถอะกูกราบแหละนะ อยากจะบอกว่าเกมที่เราจะเพิ่งเจอ mage สามมาเฮ้ยเหลือจะเชื่อฉันก็แค่ชางฉีตัวน้อยๆที่ฆ่าไปเจ็ดตัวกว่าๆความจริงมากกว่านั้นแหละมาช่วยกูตีป้อมกลางหน่อยให้กูกับทายาตีเนี่ยนะเดี๋ยวจะเชื่อเออโดนเอมิลี่เตะก้านคอหัวแตกไปซะ อืม เฮ้ฉันจะใจร้ายปล่อยมันไปดีไหมนะไม่ใจร้ายปล่อยมันไปเถอะตายไปซะสมน้ำหน้า โทษฐานที่ให้ mage ตีป้อมฉันจะฟ้องพรบคุ้มครอง mage อืม อ้าวนาตาย่ากูไปไหนแล้ววะอ๋อไปนู่นโธ่ไปไม่บอกกล่าวกันเลยนี่ปาไปแน่จริงตามมาดิแน่จริงตามมาดิเอาแน่จริงตามมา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 อีกตามมาทำไมไม่ตามนั้นล่ะ โธ่อะไรวะที่คิดไว้ไม่ใช่แบบนี้นะ อดโชว์เลย มันรู้สึกเหมือนภาพเดจาวูที่ฉันกับนาตาย่าพยายามจะตีบ้านอีกรอบหนึ่งขอร้อง mage สองคนตีบ้านเนี่ยนะไปน้ำยาบ้วนปากตามมังกร หูสลบสลายสองคน ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน และไอ้ carry สองหน่อกูก็โดนกระทืบโดยเอมิลี่กับอาซีเนียลแล้วก็เอ่อยอนอ๋อเดี๋ยวจะเชื่อนี่แน่มาช่วยแล้วพระเอกมาเร็วพระเอกมาแล้วมาตายหาสองคนมาตายหาสองคนทำอะไรหนีสิคะรออะไรโอ้ แล้วเป็นแต่ยาที่พยายามจะตีบ้านกับกูเนี่ยนะโอ้เดี๋ยวจะเชื่อทำไมเรามีกันอยู่แค่สองคนเนี่ยฮะนาตาย่าฝั่งนู้น ยังไงใครคือตัวจริงโบ๊ะเขาให้ มันจะมีแค่เราสองคนที่ตีบ้านกันเนี่ยนะ ไม่เอาน่ะ ว่าแต่ทีมกูมันมีป่าเลยเหรอว่าใครป่าว่าคิวเล่นน้ำยาบ้วนปากตามมังกรแล้วนาตาย่ากูจะทำยังไงนาตาย่ากู ไม่นาตาย่านาตาย่า อย่ายุ่งกับเพื่อนตีป้อมกูอย่ายุ่งกับเพื่อนตีป้อมกูเพราะว่าโอ้มันจะเอานาตาย่ากูไปได้นะไม่ต้องห่วงนาตาย่าฉันจะแก้แค้นเองป้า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 โบะเข้าให้ท่าอย่างเท่แต่ใช้จริงได้ไหมอืมยากไปหน่อยนะทีมตูมันมีป่าด้วยเหรอว่าไงเอมิลี่เจอกันอีกแล้วนะตั้งแต่ตอนต้นเกมแล้วยังไงโบะเขาให้โดนเน้นๆแต่ฉันปาตรงนี้โบะเขาให้โดนเน้นๆนาตาย่านาตาย่าจะไปนาตาย่าเอ้ยเออกูดันเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดตีใกล้ไม่นะเนี่ยเป็นข้อเสีย จังหวะชุลมุนจะไล่ถ้ามันศัตรูอยู่ใกล้ๆมันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดตีใกล้อะนะ อืม นี่มันหนังม้วนเดิมปะเนี่ยภาพจำยังชัดเจนกูในระยะตีบ้านแค่ที่สองหนอมึงมายอนเทลไม่ใช่ยอนดิลาวิว อ่ามังกรบ้วนน้ำไป พวกมึงตีบ้านกันหน่อยสองคนนะ ทำไมต้องเป็นกูกับนาตายาทำไม กูมี carry ไปทำไมถ้าแม่งจะไม่ตีบ้านกัน อืม พวกมึงเล่นแต่คนเนาะไปโกรธอะไรกันนะมันมีกี้แสงอะไรวะ นี่มันมุมเดิมนี่หว่ากูนาตาย่าอยู่แค่นี้นะนะเราจะอยู่กันแค่สองคนโลกนี้มีเพียงแค่เราสองเออเดี๋ยวจะเชื่อมึงจะไปไหนไออาย่าอาย่าขี่แบบขอโบ๊ะหน่อยเออเฮ้ยมึงจะไปไหน แล้วกูว่ามาจากไหนเนี่ยอ๋อยโบ๊ะเขาให้มั่ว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 เขาโบ๊ะมั่วไปหมดแต่ก็ยังได้อยู่มั้ง ตีบ้านสิเฮ้ยและอาย่าเมื่อกี้มึงรอดใช่ไหมโบ๊ะเขาให้หอกอนาคต จังหวะนี้แหละแค่ที่สองมันต้องจบไปแล้วอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตา มันม่องเท่งกันหมดแล้วเป็นเอดแล้วเพราะฉะนั้นตีตี ตีดิไม่เป็นกูนะยะตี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 ฉันลอยไม่ได้อยู่ฉันลอยไม่ได้อยู่ตีตีตี ตีกันเถอะทุกคนกูกราบแหละนะแทงให้อยู่เนี่ยไปไปไปเออ กูถามจริงนะแค่ที่สองเนี่ยไม่มีใครตีบ้านเลย นี่น่าจะเป็นคลิปที่ดีสุดในการเล่น Heino ของฉันนะนะดูได้ทำอะไรเยอะดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเตือนอีกทีนึง Heino offlane เป็นเรื่องปกติใน HOK แต่ของ RV เนี่ยแนะนำให้ไป mage ก่อนแล้วค่อยดูศึกษาสตรีมเมอร์นะว่าเอาไป off จะไหวไหมอืม ก็แค่นี้แหละตอนนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า Heino แจกฟรีอย่าลืมไปรับกันนะทุกคน